วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทดสอบนะครับว่าในโลกเมตาเวิร์สนี้จะมีตัวไหนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมตาเวิร์สทั้งหมดนี้ มาดูกันเลย Let's go Hi สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาหา Skibidi Toilet นะครับในโลกของเมตาเวิร์สตัวที่เก่งที่สุดนะครับทุกคนอ่าและนี่ก็คือโลกเมตาเวิร์สทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่โดยบททดสอบของเรานะครับนั่นก็คือ นี่เลยนะครับก็จะเป็นหมัดนะครับทุกคนอ่าผมจะใช้หมัดนะครับทุกคนในการต่อยไอ้พวก Skibidi พวกนี้นะครับทุกคนต้องมาดูกันครับว่าตัวไหนบ้างนะครับที่จะสามารถทนกับหมัดไฟของผมได้อ่าว่าจะทนได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะทุกคนมาขอเริ่มตัวแรกหน่อยละกันไอตัวนี้นะครับน่าจะเป็น Skibidi เอ่อทำความสะอาดนะทุกคนอ่าสวัสดีจ้าฉันคือพ่อบอ Skibidi เองขอทดสอบหน่อยโอ้โหครั้งเดียวไอตัวนี้นะครับคือครั้งเดียวระเบิดเลยนี่และตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi เออน่าจะเป็นพ่อมดนะเนี่ยมาดูกันครับว่าเลยต้องต่อยกี่ครั้งถึงจะตายไอตัวนี้ต่อยนี่เฮ้ยครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร แค่นี้ฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขอหลบในถังขยะก่อนแล้วก่อนอ่าครั้งที่สองก็ยังไม่เป็นไรครั้งที่สามโอ้โหทั้งหมดสามครั้งนะครับสำหรับ Skibidi ถังขยะพ่อมดนะฮะต่อมาเลยนะครับอ่าเป็น Skibidi ถังขยะเช่นกันนะครับทุกคนทุกคนคิดว่าตัวนี้ต้องต่อยกี่ทีตายอ่ะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับมาสาม สอง หนึ่งขอต่อยหมัดแรกเป็นไงโอ้หมัดแรกไม่รอดนะครับอีครับฝากไว้ก่อนเถอะตัวต่อมากันเลยนะครับก็จะเป็นเอ่อ Boombox Skibidi นะครับก็โลกคู่ขนานนะฮะอ่ะต่อยครั้งแรกก็เออเรียบร้อยเทพเจ้า Skibidi ต่อยมาเลยครั้งแรกก็เรียบร้อยต่อมานะครับก็จะเป็นถังขยะสไปเดอร์นะครับอ่าน้องๆคิดว่าตัวนี้ต่อยทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะตายเอ่ยมาฮะหมัดแรกเป็นไงหมัดแรกอ่ะเจ้าโอ้โหหมัดแรกก็ตายเลย ต่อมาก็จะเป็นถังขยะเหมือนกันนะครับทุกคนนี้แต่ว่าเป็นไฮด้านะครับโอ้มีหัวโคตรเยอะเลยครับอ่ะมาดูกันครับว่าตัวนี้ต่อยทั้งหมดกี่ครั้งตายเอ่ยอ่ะชึบเออไม่โดนไม่โดนเพื่อนไม่โดนขอต่อยไม่โดนเอ้ยทำไมไม่โดนวะต่อยเออครั้งแรกก็ไม่เป็นไรแค่นี้สบายมากเออว่าแต่นายเลือดจะหมดแล้วเพื่อนอ่ะครั้งที่สองอ่ะเติบเรียบร้อยสองทีคือตายเลยนะครับต่อมาก็จะเป็น G-Man Skibidi Toilet นะครับในโลกอนาคตมาไอตัวนี้กี่ครั้งกี่ครั้งเอ่ยครั้งแรกก็ไม่เป็นไรแค่นี้สบายมากขอแรงๆกว่านี้หน่อยเพื่อนได้เลยหมัดที่สองเติบเรียบร้อยโอ้โหสองหมัดนะฮะสำหรับ G-Man นะครับต่อมาก็จะเป็นหัวกะโหลก Skibidi อ่าตัวนี้ต่อยทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ยถึงจะตายครั้งแรกเป็นไงอาเติบนี่ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ขอต่อยหนักกว่านี้หน่อยเพื่อนหมัดที่สองไปเลยเอ้ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้นะครับไฟไหม้หน้าโครงกระดูกแล้วเฮ้ยแค่นี้ฉันไม่ร้อนหรอกนะแค่นี้สบายมากฉันอยู่กับไฟมาทั้งวันหมัดที่สามเรียบร้อยโอ้โหหัวกะโหลกแตกเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อเครื่องดูดฝุ่น skibidi ฉันนี่แหละคือตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊ง multiverse Skibidi เอาไปเลยหมัดแรกนี่ไม่เป็นไร เครื่องฉันโอ้ยไฟไหม้ฉันร้อนหลังจังเลยเออไฟไหม้นะครับนี่หมัดแรกหมัดที่สองตู้มเรียบร้อยแค่สองหมัด ต่อมานะครับก็จะเป็นถังขยะ skibidi toilet น้องๆคิดว่าไอตัวนี้นะครับต้องต่อยทั้งหมดกี่ครั้งมันถึงจะตายนะครับทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมาเรามาลองหมัดแรกกันเลยว่าเลือดจะลดเหลือเท่าไหร่โอ้โห นี่หมัดแรกเลือดลดนิดเดียว <laughs> แต่ฉันร้อนหูมากๆเลยนะเพื่อนฉันรู้สึกว่าตรงหูฉันมันทำไมร้อนๆเพื่อนเออโทษทีนะเพื่อนตอนนี้ไฟมันไหม้อยู่หมัดที่สองไม่เป็นไรหมัดที่สามก็ไม่เป็นไรสี่เอ้ยเยอะจังห้า เจอโอ้โหไอตัวนี้น่าจะโหดสุดแล้วเนี่ยหกเจอยังไม่เท่าไรเจ็ดนี่ต่อยหน้าไปหนึ่งทีแปดเขาต่อยนี่หน่อยโอ้ไม่เป็นไรนะครับแปดละเก้ากระเติบก็ไม่เป็นไรสิบ กระเติบ <laughs> สบายมากนี่แค่สิบครั้งแล้วเนี่ยโอ้ต่อยมาเป็นร้อยหมัดได้เลยฉันพร้อมจะรับ damage พวกแกแล้วเออสิบแล้วสิบเอ็ดโอ้ สิบสองและสิบสามนี่ตัวนี้นะครับสำหรับถังขยะ skibidi นักวิทยาศาสตร์นะครับต่อยทั้งหมดสิบสามครั้ง โอ้โหเราให้เดี๋ยวให้ขึ้นท่านเป็นอันดับหนึ่งไปเลยนะครับนี่ แฮ่ฉันคืออันดับหนึ่งของแก๊ง skibidi อยู่แล้วฉันคือตัวที่โหดที่สุดโอ้โหตัวนี้สามารถต้านทานหมัดได้ทั้งหมดสิบสามครั้งนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น G-Man Skibidi อัปเกรดในร่าง เอ็ม เค สี่ นะครับหรือว่าเวอร์ชันที่สี่นั่นเองมาไอตัวนี้น้องๆคิดว่าทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ยอ่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมาสำหรับหมัดที่หนึ่งต่อยตาไปเลย แค่นี้สบายมากหมัดที่สองขอต่อย speaker หน่อยโอ้แค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกโอ้โหสองละมาขอต่อยรัวหน่อยสามเอาไม่โดน สามขอต่อยหน้าหน่อยสี่ ห้า หกเอ้ย เจ็ดโอ้ไอตัวนี้ก็อึดเหมือนกันนี่หว่า แปดนี่ขอต่อยนี่หน่อย เก้าโอ้โหไม่เป็นไรนะครับไอตัวนี้ สิบ สิบเอ็ดโอ้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดอีกหนึ่งตัวสิบเอ็ดละสิบสองสิบ สามสิบสี่เฮ้ยสิบห้า โอ้โห และเราก็ได้อันดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือเป็นอัปเกรด G-Man Skibidi Toilet นะครับในร่างของที่รวมร่างกับนักวิทยาศาสตร์ต่อยทั้งหมด สิบห้า ครั้งนี้ นี่คืออันดับหนึ่งของเราแฮะแฮะแฮะ รู้หรือยังว่าข้าอัปเกรดมาโหดขนาดไหน เออ ตัวนี้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งเลยนะครับทุกคน มา ต่อมาก็จะเป็นร่างที่คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดกี่ครั้งเลย มาที่หนึ่งไป โอ้โห เหลือหนึ่งครึ่ง มาที่สองและมาที่สามโอ้โห แค่สามหมัดยังถือว่ากระจอกจริงนะเพื่อน ต่อมาก็จะเป็น G-Man นะครับคนในร่างของบอสนะครับ มา มาที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร มาที่สองนี่ขอต่อยหน้าหน่อยสามและสี่ สี่ครั้งนะครับสำหรับบอส Skibidi ต่อมาก็จะเป็น Skibidi ที่อัปเกรดหัวมงกุฎนะครับ มา มาที่หนึ่งไปเลย โอ้โห เกือบตาย มาที่สองก็ไม่รอด ต่อมาเลยนะครับก็จะเป็น Skibidi ปืนกลฉันนี่แหละเคยอันดับหนึ่งมาก่อน ฉันแน่นอนว่าไม่มีใครสามารถล้มล้างฉันได้หรอกนะอ่า ตัวนี้นะครับเคยขึ้นอันดับหนึ่งมาก่อนนะครับในแก๊งของ G-Man นะครับมา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาที่หนึ่งมาที่สองมาที่สามขอต่อยหน้าหน่อย มาที่สี่นี่ มาที่ห้า และน่าจะหกนะครับเนี่ย ทั้งหมดหกครั้งนะครับสำหรับ G-Man ปืนกล ต่อมานะครับ Multiverse G-Man นะครับโหอัปเกรดปืนเต็มตัวไปเลยเนี่ย <laughs> ฉันอัปเกรดมาขั้นสุดยอดแล้ว เรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้จะต้องต่อยทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะตาย มาที่หนึ่งไม่เป็นไรขอหนักกว่านี้หน่อย มาที่สองนี่ไงละเพื่อนหนักแล้วเป็นไงเลยแค่สองหมัดนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi เทสลาเออฉันคือ Skibidi พลังงานไฟฟ้าเปื่อนอ่าขอต่อยหมัดแรกหน่อยแล้วกันเจอหมัดแรกก็ไปเลยเหรอเนี่ยโอ้นึกว่าจะโหด ต่อมากันเลยนะครับก็จะเป็น Skibidi Toilet Multiverse นะครับในร่างของ Speakerman ฉันได้รับพลังงานมาจาก Speakerman แกจะทำอะไรฉันก็ไม่ได้หรอกโอเคงั้นเอามาที่หนึ่งไปกินโอ้แค่ไฟไหม้มาที่สองเรียบร้อยแค่สองหมัดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi Toilet ถังขยะนะครับอ่าก็จะเป็น Swordman นะฮะมามาที่หนึ่งมาที่สองเรียบร้อยแค่สองหมัดนะครับสำหรับไอ้พวกถังขยะ และตัวสุดท้ายคือ Multiverse นะครับในร่างของที่เหมือนเป็นร่างของมนุษย์เลยนะครับแต่หัวเป็น Skibidi แล้วก็มีปืนกลด้วยนะครับน้องๆคิดว่าไอ้ตัวนี้นะครับต่อยทั้งหมดกี่ครั้งนะครับถึงจะตายอ่าก็คอมเมนต์มาได้เลย มาฮะเรามาเริ่มหมัดแรกกันดีกว่าว่าจะเลือดลดขนาดไหนโอ้โหเลือดเหลืออยู่แค่ครึ่งเดียวมาที่สองแฮ่ๆฉันยังสามารถต้านทานได้กว่านี้อยู่จัดมาอีกเลยได้เลยนี่เอาไม่โดนไม่โดนเพื่อนโทษที มาที่สามเรียบร้อยทั้งหมดสามครั้งนะครับและเราก็ได้ผู้ที่ชนะแล้วนะฮะผู้ที่ชนะนั่นก็คือนี่ Skibidi Toilet เอ่อตัวนี้น่าจะเป็นรวมร่างของนักวิทยาศาสตร์นะครับจีแมนรวมร่างกับนักวิทยาศาสตร์เย้ต่อยทั้งหมดสิบห้าครั้งนะฮะ ส่วน Skibidi Toilet นะครับนักวิทยาศาสตร์ถังขยะต่อยทั้งหมดสิบสามครั้งเฮ้ยอีกนิดเดียวฉันก็จะชนะมันแล้วโถ่เอ้ยเออเพื่อนใจเย็นเพื่อนไหนๆก็อยู่แก๊งเดียวกันแล้วนะ มาฮะเดี๋ยวผมจะขอทดสอบว่าจะเอาพวกนี้นะครับไปลองบวกกับเออ เอาคอกแมนแล้วกันนะฮะทุกคนนะตอนนี้คอกแมนกำลังมาแรงเลยนะครับอ่าขอลองทดสอบ ต่อสู้กับคอกแมนหน่อยละกันแฮ่ๆแกใช่ไหมคือ skibidi ที่โหดที่สุดฉันก็อยากจะเจอเหมือนกันแหละมาดูกันครับว่า skibidi ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในแก๊ง Multiverse นะครับสู้กับเออนี่เลยครับกับคอกแมนน้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าคอกแมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่า Skibidi Toilet Multiverse จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สอง มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ สาม สอง หนึ่ง let's go ฉันก็อยากจะทดสอบพลังของแกเหมือนกันมันจะโหดขนาดไหน แฮ่แค่ ulti ฉันพวกเองก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้พวกเองก็จะโดนหยุดเวลานี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมฉันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยเฮ้ย ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเอ้ยยังไงเอ่ยเอ้ยยืนนี่ทำไมเพื่อนเฮ้ๆฉันได้ตีฟรีนี่เอาดิก็มาดิเพื่อนเออก็มาดิยังไงเออแกจะทำอะไรฉันนี่เฮ้ยอันดับแรกแกก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะว่าโดนนักวิทยาศาสตร์กำลังสะกดจิตอยู่ใช่ไหมล่ะไอ้คอกแมนเอ้ยตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าคอกแมนนะครับทุกคนน่าจะนิ่งอ่ะเคลื่อนไหวละ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่อ่ะย้ายที่ให้หน่อยละกันเฮ้ยนี่ยังไงเอ่ยเจอ ulti ฉันไปหน่อยโอ้โหกระเด็นถึงนู่นเลยนะครับกระเด็นไปโคตรไกลแฮ่ ulti ฉันโคตรแรงใช่ไหมล่ะ ulti จีแมนแรงมากๆเลยนะครับไปไกลมากนี่ยังไงสองหนึ่งไหวไหมเอ่ยแค่นี้ฉันบอกเลยว่าสบายมาก ขอแรงกว่านี้หน่อยขอขอแรงกว่านี้เออนี่เฮ้ได้เลยตามคำขอนี่เจอ ulti ฉันหน่อยเป็นไง ulti speaker ของฉันแต่ฉันไม่มี speaker นี่โอ้โหต่อสู้กันจนถึงนี่ครับทุกคนเรียบร้อยและผู้ที่ชนะคือ Skibidi Toilet ก็เพราะว่ามีสองตัวไงล่ะเออ